วันนี้เราจะปล่อยเพลงพระเอกนะครับผม
เสียงปรบมือสวดๆค่ะ เอาเสียงแดนเซอร์เสียงเสียงเสียง ขอเสียงผู้หญิงแท้เนี่ย โอ้ยยิงแม่มึงอีกค่อยใหญ่มาสั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวสีคิ้ว ขอบคุณค่ะ แม่หนูชอบมากว่าสั่นแม่หนูชอบมากกับหนูชอบก็บางอย่างโอ้หนูก็ชอบขึ้นกัน แต่ก็ชอบหนูก็มาดีว่าสั่น อะไรก็แม่ ตัวจริงคืองามแท้วันนี้ บอกงามช่างสิมากกว่าเนาะ เต้เขาโก้เจ้าของสะก้อนขอบคุณค่ะว่ามีหอดจดหมายหน่อยพ่อ ขอบคุณค่ะ อ่านได้บ่นี่จดหมายนี่อ่านได้บ่ อ่านเลยบอกค่ะออกซื้อได้บ่ อ๋อ FC จากบ้านพักแวงอำเภอเกืองนาขอบคุณค่ะโอ้ยเจ้าภาพเราตัวนี้บ้านพักแวงสมัยตะกี้ก็ไปรับกับคุณพี่ศิรพัฒน์แวนเวค่ะขอบคุณป้าป๋าเสียขาวเจ้าคือยิ้มดีแท้ เจ้ามาไถเจ้าจะรับดีมากันน่ะ ฮะแล้วมาคุยตัวเล็กไปสาวยิ้มได้หนึ่งที เจ้ามาสาวยิ้มเป็นบ่ ยังไม่หนีละ ยิ้มใส่ผู้บ่าวหวานๆใช่ไหม เบิ่งผู้สาวกับยิ้มแค่แค่เช้าแค่ ไหนเนี่ยไปหากินกินซื่อๆสมนอก เออ เอามาว่าละใหญ่ฮะเสียงปรบมือต้อนรับคุณซันวงศธรค่ะ คุณชายน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
สีคิ้วเสียงดังๆหน่อยเลย รักมาก่อนใคร ไม่ขอใครต้องทำใจอย่างแน่นอนแต่อย่าไปขอเธอรอ ไปก่อน อ่อนวลเท่าไรเธอก็หายใจออก สงสัยว่ารอแต่เธอมาสอนทอดไว้ รักมาปี ขอคนดีขอทีก็ไม่ได้ แต่บอกกับฉัน วันนั้นจะให้ บอกรักเธอเมื่อครั้งเหมือนจงอางงูไทย หลอกฉันเมื่อไรจะแทงตายกับไว้เธอ บอกแล้วอย่าพูดเจ้าขอจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมฉันชอบสำรองเสมอ ใจเขาแก่พ่อแม่ผู้ขอเธอ ตกลงรักเธอเลยแต่เธอเฝ้า รอ รอจะนอกใจ ถึงเราไปจะแก่ตายแต่เรื่องทอง หรือว่าจะมีคอยจะมีรูปหล่อ หรืออยากเปลี่ยนทางนั้นกับดาวก็ สงสารกับรอใจจะรอไปไหน คนอีสานคนอีสานเสียงอยู่ใส ว้าวโยไอเฮ
พี่บอยจับให้ถูกกางเกงนะ เมื่อคืนดึงกางเกงในยานหมดเลย
บอกแล้วอย่าพูดจาขอจะเรียกเท่าไรก็ยอมฉันชอบสำรองเสมอ ใจคนแก่พ่อแม่ต้องขอเธอ ตกลงรักเธอใจแต่เธอเฝ้า รอ รอจะนอกใจ ถึงเราไปแก่ตายแต่เรื่อง
ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
หรือว่าจะมีคอยจะมีรูปหล่อ แถวมาแถวมา หรืออยากเปลี่ยนทางนั้นมันดาวก็ ส่งฟ้ากับน้องให้ฉันรอ ไปถึงไหน
ค่ะ
แม่หนูชอบมาก แล้วหนูไม่ชอบเหรอ ชอบ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
สรุปแล้วหนูชอบพี่แพรหรือชอบพี่ซันมากกว่าเนี่ย
ชอบสองคนโอ้ยเป็นสิ่งที่ดีงามขอให้เรียนจบมีผัวไวๆนะครับผม
สอง
หยอกเล่นกันไปฮะ
เอาคุณซันไปฝั่งโน้นหาพี่
ตรงไหนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับให้มาเท่าไหร่ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่พี่
มันได้แค่สีคิ้วเดี๋ยวเพิ่นเดียวหมกกันแหละเนาะ
เออ
แม่
เอา
อะไรนะฮะ แม่น็อตโอ้โหชื่อวัยรุ่นซะด้วยคุณแม่ลูกชื่ออะไรเนี่ยแม่ชื่อน็อต
ไขควง
ชื่อวิว ขอให้ครอบครัวมีความสุขแล้วกันนะฮะ
ล่าสุดฮอตสิหูจักซื้อเพิ่นเบิดเฮียนแล้ว
เปลี่ยนได้บ่
แม่ซื้อน็อตแม่ซื้อน็อตลูกซื้อวิว
เปลี่ยนได้บ่เปลี่ยนได้บ่
พ่อซื้อหยังบัดเนี่ย
สวัสดีสวัสดีปี
อ๋อพ่อยังตี
อุ้ยเปลี่ยนได้บ่แม่
เปลี่ยนหยัง
แม่ซื้อนอกแม่นบ่
เออ
ลูกซื้อดาวบ่ได้บ่
เป็นยัง
นอกดาวแม่
โอ้ย มีคนอีสาน